สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับวิเคราะห์หลังเกมหกสาเหตุจิ้งจอกบุกพ่ายสาริกาสองประตูต่อหนึ่ง สุดเจ็บปวดนาทีบาปจิ้งจอกเปิดหัวดีรุกแม่นยิงนำก่อนโดยบูโน่กิมาเรสรัวสองลูกรวดสาริกาเปิดรังเชือดวิวจิ้งจอกนาทีท้ายช็อกแฟนบอลเลสเตอร์ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์ครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราได้อเดโมรัสแมนยิงประตูขึ้นนำก่อนก่อนจะเสียสองประตูคืนให้กับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คพ่ายไปหนึ่งประตูต่อสอง ก่อนลงสนามครับเลสเตอร์มีสี่สิบคะแนนจากยี่สิบเก้านัดอยู่อันดับที่เก้าของตารางด้านทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีสามสิบสี่คะแนนจากสามสิบเอ็ดนัดอยู่อันดับที่สิบห้ามีคะแนนเหนือโซนตกชั้นสิบคะแนน เบรนแดน โรเจอร์ครับหมุนเวียนผู้เล่นอีกครั้งเพื่อความสดให้กับทีมนำปริบเมนดี้มิดฟิลด์ชาวเซเนกัลกลับมายืนในแดนกลางร่วมกับเคนนันดิบริฮอลและก็ยูริจิโรมันส่วนเจมี่วาร์ดี้ครับจะยังไม่มีรายชื่อในเกมนี้รวมไปถึงวิลเฟรดเอดิดี้ไรเบอร์ทาและเดนนี่วอร์ดที่ยังคงอยู่ในช่วงเร่งความฟิตและพักฟื้นร่างกายต่อไป ผู้เล่นรายอื่นพร้อมกลับมาลงสนามทั้งหมดครับ การจัดทัพโรเจอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลแบ็คขวาเจมส์จัสตินคู่เซนเตอร์แบ็คครับใช้ทางด้านของดานิเอลอาร์มาตี้จับคู่กับชักราโซยุนชูแบ็คซ้ายเป็นลูกโทมัสครับมิดฟิลด์สามคนครับประกอบไปด้วยนำปริบเมนดี้ยูริติรมันและก็เคนนันดิวดี้ฮอลแผงแนวรุกด้านขวามีอายุเซเปเรสที่ทำผลงานได้ดีในเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้านซ้ายเป็นอาเดโบรารูแมนและหน้าเป้าเป็นแพสซันดากาครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ครับจะต้องเล่นด้วยความรัดกุมนะฮะ เริ่มเกมครับเลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบเก้า จากจังหวะลูกเตะมุมเมื่อเคนนันดิวบริฮอลครับเปิดเรียกไปเสาแรกอายุเซเปเรสต่อลูกส้นย้อนกลับไปให้อเดโบรารูแมนแปรเน้นเข้าประตูไปเลสเตอร์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เข้าถึงนาทีที่ สามสิบสามครับเจ้าบ้านมาได้ประตูที่เสมอจากจังหวะลูกเตะมุมหลังบูโน่กิลมาไรครับเก็บบอลตกจากเสาสองจิ้มบอลผ่านมือประตูแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าประตูไปจบครึ่งแรกครับทั้งสองทีมเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ครึ่งหลังครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำอย่างเหลือเชื่อครับเมื่อโจวิลร็อกพาบอลขึ้นมาถึงเลนเส้นและเปิดฉลับด้วยอามาตี้มาเข้าทางกิลมาไรโมงประตูชัยให้เจ้าบ้านชนะไปเฉียดฉิวสองประตูต่อหนึ่งครับเลสเตอร์ครับมีสี่สิบคะแนนจากสามสิบนัดอยู่อันดับที่เก้าของตารางต่อไปโปรแกรมนัดต่อไปครับจะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับทำได้เพียงแค่บุกไปพ่ายแพ้ให้กับสาริกาดูนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสองอดเก็บแต้มออกมาจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับ จากผลการแข่งขันฟุตบอลครับเรามาต่อกันที่หกสาเหตุครับที่ทำให้จิ้งจอกสยามของพวกเราเนี่ยพ่ายให้กับสาริกาดูนิวคาสเซิลไปครับ ก็มาเริ่มกันที่สาเหตุแรกนะครับเกิดจากการเปลี่ยนนักเตะเกือบยกทีมจากเกมที่แล้วครับ จากการที่เบรนแดน โรเจอร์ครับจะต้องการหมุนเวียนผู้เล่นให้เกิดความสดนะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นถึงเจ็ดตำแหน่งครับเริ่มกันตั้งแต่ที่ตำแหน่งแนวรับครับมีการเปลี่ยนยกแผงครับโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กโฟร์คู่เซนเตอร์แบ็กครับเลือกใช้ทางด้านของดานิเอลอาร์มาตี้และชักลาซูยิชูที่ได้พักในช่วงสุดสัปดาห์ รวมไปถึงทางด้านของเจมส์จัสตินและก็รุกโทมัสครับที่เป็นสำรองในเกมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนในแดนหน้าครับมีการปรับเปลี่ยนใช้อายุเซ่เปเรสที่ผลงานดีในแมตช์ที่พบกับพีวีเอลเฟนร่วมกับอาเดโมรารูแมนและก็แพสซันดากาครับแต่ในแดนกลางครับก็ยังคงมียูริตีรมันและก็เคนนันดิวพิฮอเดินเกมโดยเกมนี้ได้ส่งนำปริปดีลงไปแล้วก็พักทางด้านของเจมส์แมดดิสันครับจากการที่โรเจอร์ครับมีการ rotation นักเตะเกือบยกทีมก็ทำให้เกมการเล่นมันไม่ต่อเนื่องและส่งผลให้ทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถ ยกระดับเกมได้ จนไปถึงพื้นที่สุดท้ายและก็ทำให้สถานการณ์นิวคาสเซิลครับเล่นเกมรับได้อย่างง่ายดายและก็สามารถจัดการกับเกมรุกของเลสเตอร์ซิตี้ได้ตลอดทั้งเกมครับนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุแรกครับที่ทำให้เลสเตอร์ของเราครับไปบุกพ่ายกับสาริกาดงนิวคาสเซิลเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ไปต่อกันที่สาเหตุที่สองครับ ไปเกี่ยวกับทางด้านของนักเตะดูกรอบไร้แรงจูงใจ จากการที่เลสเตอร์ซิตี้ครับในช่วงหลังมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลที่ค่อนข้างถี่ครับโดยเฉพาะเดือนนี้ที่ทีมของพวกเขาครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ก็ทำให้โปรแกรมของเขามีการแข่งขันถึงแปดนัดในรอบเดือนครับนั่นหมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้จะต้องเล่นทุกๆสองนัดในหนึ่งสัปดาห์และทำให้นักเตะเกิดอาการกรอบและดูล้าครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกครับเราจะเห็นได้ชัดว่านักเตะเลสเตอร์ซิตี้มีอาการล้าวิ่งไม่ค่อยออกและก็ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงครับ มีการปะทะแต่ละครั้งเนี่ยแพ้กับนักเตะนิวคาสเซิลอยู่ตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะทางด้านของเคนนันดูบรีฮอลครับและยูริตีเลมันที่ลงเล่นตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์และในวันนี้ก็ต้องลงเป็นตัวจริงอีกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับ จากสาเหตุนี้ครับอาจจะทำให้เลสเตอร์ครับไม่สามารถเร่งเครื่องและก็กดดันแนวรับของทางด้านนิวคาสเซิลได้นะครับเพราะว่าทีมเขาเองไม่มีความสดนะครับเนื่องจากว่าต้องเล่นเกมอยู่ถึงสองนัดต่อสัปดาห์ครับอ่ะนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่สองนะครับที่ทำให้เลสเตอร์ของเราไม่ประสบความสำเร็จในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ไปต่อกันที่สาเหตุที่สามครับครองบอลเยอะแต่หาโอกาสจบสกอร์ไม่ได้ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครองบอลเยอะกว่านิวคาสเซิลอย่างชัดเจนครับโดยเปอร์เซ็นต์การครองบอลทั้งหมดไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีเพียงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จของเรามีไปถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ทางด้านของนิวคาสเซิลมีแค่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนั่นหมายความว่าเกมการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้ครับไม่ได้เป็นรองนิวคาสเซิลแม้แต่อย่างเดียวครับเพราะว่าในเกมทั้งหมดครับสามารถครอบครองบอลครับแต่ไม่หาแต่ไม่สามารถหาโอกาสไปจบสกอร์ได้ครับอาจเกิดเจอจากแท็กติกของทางด้านเอ็ดดี้ฮาวครับที่ใช้แนวรับไปยืนต่ำครับทำให้นักเตะเลสเตอร์ครับไม่สามารถบุกเจาะเข้าไปทำประตูได้ครับโดยช่วงครึ่งเวลาหลังครับเอ็ดดี้ฮาวครับสั่งให้ลูกทีมของเขาเนี่ยเน้นตั้งรับและรอสวนกลับครับและมาสำลิดผลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของช่วงครึ่งเวลาหลังครับจากเกมนี้ครับแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะสามารถครอบครองบอลได้ครับแต่สุดท้ายแล้วครับจังหวะจบสกอร์ก็ยังไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายและไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ขึ้นนำได้อีกครั้ง สุดท้ายแล้วครับเลสเตอร์ก็พ่ายแพ้ด้วยการสวนกลับของทางด้านนิวคาสเซิลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ครับอ่ะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรครับสำหรับจิ้งจอกสยามของพวกเรา ไปต่อกันที่สาเหตุที่สี่ครับจุดเปลี่ยนของเกมมาจากลูกตีเสมอของนิวคาสเซิล ในช่วงต้นเกมครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากทางด้านของอาเดโมรารูแมนในนาทีที่ สิบเก้า ครับและก็มีเกมการเล่นที่ยกระดับขึ้นจนมีโอกาสที่จะสวนกลับและได้ประตูที่สองอยู่หลายครั้งแต่สุดท้ายแล้วครับจากลูกเตะมุมครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของทีมมาตลอดทั้งซีซั่นครับลูกนี้บรูโน่กิลมาเรสครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการไปขุกขิกหน้าประตูครับและลูกนี้เป็นความผิดพลาดของแคปเปอร์ชไมเคิลที่รับลูกอย่างไม่สมบูรณ์นะครับทำให้กิลมาเรสครับใช้เท้าสะกิดบอลปริ้นเข้าประตูไปแม้ว่าผู้ตัดสินจะมีการเช็ค วี อาร์ ดูการตัดสินอีกครั้งหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยืนยันลูกนี้เป็นประตูของทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจากการได้ประตูที่เสมอของนิวคาสเซิลในช่วงนาทีที่ สามสิบ ครับนั่นก็คือจุดเปลี่ยนทำให้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับกลับมาสู่เกมอีกครั้งและกลับไปเล่นในระบบการเล่นแบบคุมโซนไม่เปิดเกมรุกเหมือนอย่างที่เคยมาครับและทำให้เลสเตอร์ของเราครับไม่สามารถเจาะได้นะฮะและสุดท้ายแล้วก็โดนลงโทษจากประตูชัยของทางด้านบรูโน่กิลมาเรสอีกเช่นเคยในนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ครับถือว่าเจ็บปวดจริงๆครับสำหรับเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับสมควรได้หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับ ไปต่อกันที่สาเหตุที่ห้าครับ สาเหตุที่ห้าปัญหาในแนวรับที่ไม่มีความแน่นอน เมื่อคืนที่ผ่านมาครับแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้มีปัญหาเป็นอย่างมากครับจากทางด้านของเจมส์จัสตินครับริคาโดไม่มีริคาโดเปร่าคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นชอราซูดูกับแดเนียลอามาตี้ครับเพราะว่าเบนโรเจอร์ต้องการพักเวดี้โฟฟาน่าและก็จอห์นนี่อีแวนไวท์นะครับส่วนแบ็กซ้ายก็ใช้ลุคโทมัสแทนทางด้านของทีโมธีกาซันเย่ แนวรับของเลสเตอร์ซิตี้ครับโดนเล่นงานอยู่ตลอดทั้งเกมนะครับโดยทางด้านของอัดรองชัยแม็กซิแมงรวมไปถึงโจรินตันนะครับมิเกลอาเมรอนและก็ทางด้านของคริสวูดนะครับ เปิดเกมรุกโจมตีทางด้านของสี่โฟร์แบ็กของเราความผิดพลาดในเกมนี้ครับเกิดขึ้นตลอดครับโดยเฉพาะลูกถูกตีเสมอนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เลสเตอร์ไม่ประสบความสำเร็จในแมตช์นี้ครับ และสุดท้ายครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับความผิดพลาดในรับเกิดขึ้นอีกครั้งครับเมื่อเลสเตอร์ซิตี้ครับจะต้องรับการสวนกลับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายและทางด้านโจเซฟวิลล็อกครับควบมามีดาเนียลอามาตี้ประกบอยู่แต่อามาตี้ครับไม่เข้าไป cover หรือว่าบล็อกบอลครับปล่อยให้กับทางด้านของโจเซฟวิลล็อกเปิดมาได้และก็เป็นบรูโน่กิมาเรสครับโหม่งลูกนี้เข้าไปทำให้นิวคาสเซิลครับชนะไปอย่างเจ็บปวดในช่วงนาทีสุดท้ายครับนี่ก็คือหนึ่งในปัญหาของเราครับที่จะต้องแก้นะครับแม้ว่าในช่วงหลังครับขุมกำลังของเราจะสมบูรณ์ขึ้นมามากครับแต่ด้วยเหตุผลที่เบรเจอร์ต้องการ rotation ผู้เล่นเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำเติมครับนั่นก็อาจทำให้แนวรับจะยังหวังหวังพึ่งตัวสำรองไม่ได้นะครับก็ต้องดูดูกันต่อไปครับว่าจอห์นนี่แวนและเวดดี้โฟฟาน่าครับจะกลับมาสมบูรณ์ยืนให้เป็นปราการหลังของเราได้ตลอดเมื่อไหร่นะครับเพราะตอนนี้โรเจอร์เองก็คงไม่อยากเสี่ยงสองนักเตะนี้ให้บาดเจ็บกลับซ้ำอีกแน่นอนครับ อ่ะนี่ก็เป็นสาเหตุที่ห้าครับ ส่วนสาเหตุที่หกครับสาเหตุสุดท้ายครับปิดเกมไม่ได้ไม่มีสมาธิทั้งที่จะหมดเวลาแล้ว ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับจะเห็นได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถครอบครองบอล ในช่วงท้ายเกมครับและคาดกันว่าครับจะสามารถปิดเกมได้หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยครับโดยจังหวะสุดท้ายครับโชล่าซูยูชูครับเลือกที่จะเปิดตาหลังแนวรับของทางด้านนิวคาสเซิลครับแต่น้ำหนักของลูกบอลไม่ดีพอครับลูกไปตกทางด้านของแมตต์ทาเกตครับพาบอลกลับขึ้นมาและเป็นโอกาสสวนกลับและจังหวะนี้โจเซฟบิลล็อกเองครับก็เอาชนะผู้เล่นเลสเตอร์อย่างรูดิตีเลมันเข้าไปเปิดให้กับทางด้านของบูโน่กิมาเรสมงประตูชัยให้กับทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกห้านะครับนั่นก็หมายถึงการที่เลสเตอร์ซิตี้ครับไม่มีความละเอียดพอในเกมครับทั้งๆที่เป็นฝ่ายครอบครองบอลที่จะหมดเวลาอยู่แล้วด้วยการที่สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับก็อาจจะทำให้ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราครับพลาดท่าในช่วงท้ายเกมครับนักเตะครับจะต้องมีสมาธิและก็ความละเอียดมากกว่านี้ครับนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุครับที่ทำให้ทีมของเราเองพลาดการเก็บแต้มออกจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับ อ่ะนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราเนี่ยทำได้เพียงแค่เปิดไปเยือนแล้วพ่ายให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อสองพลาดการเก็บแต้มออกมาจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คครับแล้วก็มีหกสาเหตุครับที่ทีมจิ้งจอกของเราไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป วิเคราะห์หลังเกมหกสาเหตุจิ้งจอกบุกพ่ายสาลิกาดงนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งสวัสดีครับ